ก็วันนี้ครับเราพา สื่อมวลชนแล้วพาพี่ๆมาที่ อำเภอคลองลานตำบลสักงามใช่ไหมครับซึ่งที่นี่คืออะไรเงี้ยครับเดี๋ยวให้พี่ต้อยแนะนำนิดนึงที่นี่คือสถานที่ที่พี่พุ่มพวง
ค่ะ
ย้ายมาอยู่แล้วซื้อที่อยู่ที่นี่ใช่ไหมความเป็นมายังไงครับพี่ต้อยครับ
ใช่ค่ะ ก็ คือพ่อแม่พี่น้องนะคะ มีพี่น้องทั้งหมด สิบสอง คนค่ะดิฉันพี่พึ่งเป็นคนที่ห้า
ครับครับ
เราเนี่ย
อืม
พี่ต้อยเป็นคนที่หก
ต้อยคนที่หกอ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็ย้ายมาจาก เอ่อ สุพรรณบุรีตั้งแต่พศยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วก็ย้ายเข้ามาในดงนี้เลย ก็คือตอนนั้นเป็นชื่อของคลองขยง แต่ตอนนี้เป็นมอมาค่าพัฒนา
ตอนนั้นพี่พุ่มพวงนี่เป็นนักร้องหรือยังครับตอนนั้น
นะคะ ก็เข้าไปเป็นแล้วค่ะ ไปอยู่กับเอ่อพ่อไวยพจน์
เริ่มเริ่มเริ่มเข้าสู่วงการ อ๋อครับ
ค่ะ นั่นแหละ แล้วก็เริ่มอัดแผ่นเสียงแก้วรอพี่
อื ม
ค่ะ พอเริ่มดังก็เอาแม่เข้าไปอยู่ แล้วก็มาซื้อที่แปลงนี้ที่แรกลืมคือมาเรามาอยู่นี่ก็คือเช่าเขาอยู่ก่อน
อ่าครับ
บ้านก็เช่า ที่ก็เช่า
เราอยู่ก็อยู่ตามชนบทอะเนาะตามวิถีชนบทอ่า
เนี่ยค่ะ ใช่ ใช่ ตอนนั้นที่มาตรงนี้เป็นป่าหมดนะคะ เป็นป่า
อืม
ป่าไผ่ ป่าพง ป่าอะไรเนี่ยค่ะ
ก็คือมาทกขามาถางรากแล้วก็ปลูกพืชปลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อะไรกันทำการเกษตรกันที่นี่
ค่ะ
แต่พี่พุ่มพวงก็ไม่ได้มาอยู่ที่นี่ก็คือเข้ากรุงเทพอยู่กับพ่อไวยพจน์
ก็ ก็ ใช่ค่ะ ตอนนั้นอัดแผ่นเสียงแล้วก็มา
อ๋อ
พอมาแต่งงานกับพี่พลนะคะแล้วก็มาอยู่วงไวยพจน์
อืม
เอ่อ อยู่ไม่ใช่อยู่ เอ่อ สอนเพชร สอนสุพรรณ อยู่ขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ด แล้วก็มาตั้งชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์ โดยที่มี เอ่อ นักจัดรายการ เอ้ย นักแต่งเพลงชื่ออะไรนะ พ่อมนต์เมืองเหนือ
อืมเมืองเหนือ
อ่าแล้วก็มา เป็นพุ่มพวงที่เจ๊กเขาก็ชื่อเป็น เอ่อ น้ำอ้อย อะไรนะ น้ำผึ้งเมือง เมืองสุพรรณหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อชื่อเดิมของพี่พุ่มพวงอ๋อน้ำ
ใช่ใช่ อืมน้ำผึ้ง
ครับ น้ำ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
อ่า เมืองสุพรรณ
เมืองสุพรรณ
อ่า
แล้วพ่อไวยพจน์เปลี่ยนชื่อให้
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
ใครเปลี่ยนชื่อให้พี่พุ่มพวงจริงๆแล้วใครเป็นคนตั้งให้
เอ่อน่าจะเป็นมนต์เมืองเหนือหรืออะไรเนี่ย
มนต์เมืองเหนืออ๋อ
ค่ะ นั่นแหละ
ที่พอเปลี่ยนชื่อเป็นพี่พุ่มพวงนี่เลยดังเลย
ใช่
อ๋อ
ค่ะ พอเริ่มดังก็เลยเก็บตังค์นะมาซื้อ
ช่วงนั้นดังจริงๆก็ช่วงที่ผมเด็กผมเด็กๆอะเนาะที่แต่งชุดเป็นรูปเป็นเสือเสือใช่ไหมเป็นเสือ
กระแสะค่ะ ค่ะ อ่าอันนั้น อันนั้นกระแสะแล้วค่ะ
กระแสใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ กระแสะดังมาก
ผมยังเด็กอยู่เลย
ดัง อ่า ไปเล่นที่ใต้นี่เก็บเป็นล้าน คืนหนึ่งนะคะ
อืม
นั่นแหละ
ครับ
ก็ มาอยู่ที่นี่เพราะอะไร
อืม
อ่าเพราะว่า พ่อพ่อเขาอยู่สุโขทัย
อ๋อ
อ่าก็เลยอยากให้
พ่อพี่พุ่มพวงอยู่สุโขทัยอ่า
เออ อืมแกมีคนเล็กอยู่สุโขทัยเขาก็เลยให้แม่มาอยู่กำแพงเพชรจะได้ใกล้
อื
อืมนั่นแหละค่ะแล้วก็เหมือนกับการที่ว่ามันไม่มีอะไรบังเอิญเราคงจะเกิดที่นี่ก็ได้สมัยอดีตชาติเนาะ
ม
อืมเลยมาจับจองตรงนี้เป็นเป็นสถานที่แล้วพี่พึ่งก็บอกเลยว่าที่ที่นี่ทุกๆเนี่ยที่เป็นประมาณร้อยกว่าไร่เนี่ยก็คือจะให้เป็นเรือนตายของทุกคน
อืม อ๋อ
ไม่ให้ขาย
ก็คือเป็นสมบัติของพี่น้องว่างั้นเถอะอ๋อ
ใช่ให้ไม่ให้ขาย
แล้วที่ผมทราบมาว่าอย่างอย่างทุกปีเนี่ยก็จะมีงานงานงานที่ระลึกถึงพี่พุ่มพวงที่สุพรรณบุรี
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือทางทางญาติหรือทางครอบครัวนี่ก็ มีส่วนหรือว่าไปร่วมกับจังหวัดหรือที่ท้องถิ่นหรืออะไรหรือเปล่าฮะ
เอ่อ ที่สุพรรณก็จะมี น้องน้องที่เป็นนักร้องนะคะก็เข้าไปร่วมแต่ที่นี่เราก็จัด
อ่าครับ ครับอ๋อ
จัดงานก็คือแค่แค่เขาเรียกอะไรอะ
เหมือนกัน ทำบุญ
ทำบุญเลี้ยงพระเพลแต่ที่แรกเลยอะช่วงหนึ่งที่ปีครบรอบปีที่แปดเนี่ยเราจัดที่นี่นะคะ
ทำบุญอ๋อครับ
จัดยิ่งใหญ่มากปีที่แปดปีที่เก้าใช่ใช่ค่ะตรงนี้เลยตรงนี้
อืม ตรงนี้เลยฮะพื้นที่แถวๆนี้เลยฮะ อ๋อ
ที่ที่ที่เตียนตรงนี้ก็คือเนี่ยจัดงาน
อืมจัดงานอืม
ค่ะจัดงานแล้วก็ปีปีที่จัดแล้วก็คือ
มีหนังมีดนตรีมีอะไร
อ่ามีมีมีลิเกมีดนตรีมีมีอ่าชัยยามิตรชัยมีอุ้ย
อ๋อ อืมโม
ดารา
ดาวใหญ่เนาะ
ใช่
งานใหญ่งานใหญ่
รัชนีกรก็เข้ามามาร่วมงานแถวนี้รถจอดไม่มีที่จอดนะคะ
อืม
เนี่ยแถวเนี้ย
พูดอย่างนี้พูดถึงกำแพงเพชรที่ได้ได้รับการ
ก่อน
ตอบรับจากพี่พุ่มพวงในกระแสของการท่องเที่ยวได้เหมือนกันนะในในทางหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ค่ะแต่ที่นี่เขาก็บอกว่าเป็นส่วนบุคคลเขาไม่กล้าเขาไม่อาจที่จะมาช่วยด้วยได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นช่วยได้อะไรประมาณนี้ที่เราเคยขอไปนะคะแล้วมาปีที่สองปีที่สามปีที่สี่เนี่ยก็คือเราจัดแต่มันประสบการณ์ขาดทุนบางทีก็ฝนตก
ครับ อ๋อครับครับ อืม อืม
แล้วบางทีก็ นักเลงมาตีกันบ้างอะไรบ้างก็เลยเราก็เลยต้องหยุดจัดไปก็จัดพิธีก็คนก็เยอะนะ
อ๋อ ครับ
ก็สิบหมู่บ้านร่วมกัน
อันนี้เห็นพี่ต้อยบอกว่าที่นี่คือเป็นที่บรรจุอัฐิของพี่พุ่มพวง
ค่ะ ค่ะ
ด้านนี้นะครับอันนี้คืออัฐิที่
ค่ะ
ของพี่พุ่มพวงที่ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
อ๋อก็มาอยู่ที่นี่เลยอ๋อ
ใช่ค่ะ ก็ว่าเผาเสร็จเก็บเสร็จอะไรก็ก็เอากลับมาเลย
เอาที่นี่เลย
ค่ะ
ครับ แล้วที่นี่ก็คือจะมีงานทำบุญประจำปีทุกปีเหมือนกัน
ทุกปีเหมือนกันค่ะ
ก็คือทำบุญ
วันที่สิบสามมิถุนา
ระลึกสิบสามมิถุนา
ค่ะ
คือเป็นวันที่พี่พุ่มพวงเสีย
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ก็คืออยากฝากสื่อมวลชนหรือว่าอยากฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะก็อยากให้เข้ามาดูแล อยากจะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรประมาณนี้จ้ะ
ที่นี่สิมากราบไหว้กระดูกซึ่งจริงๆแล้วอยู่ที่นี่เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะสุพรรณจริงๆแล้วเราย้ายมาตั้งแต่ปีสองหนึ่งแล้วเราไม่มีพี่น้องไม่มีอยู่นู้นเลย
นะครับ อืมครับ ไม่มีแล้วอืม
ค่ะ ก็มีพี่ชายที่เสียไปแล้วอยู่มีพี่สะใภ้ขายซีแฟนอยู่นี่
แต่คนส่วนมากคือเขาเขายังไปไปไหว้ที่นู่น
เพราะว่าเขาจัดงานทุกปีไงคะเขาก็รำลึกว่าที่นู่นแต่จริงๆแล้วเราย้ายมานานแล้วตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเท่ากับ
จัดงานทุกปีเนาะ ก็ปิ อ่า
กี่ปีแล้วคะตกเกือบสี่สิบปีแล้วเนาะประมาณนั้นนะ
พี่พุ่มพวงนี่เสียไปได้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ปีนี้เป็นปีที่ สามสิบห้านี่ก็
ค่ะ ปีนี้ปีที่ยี่สิบห้าแล้วค่ะ
ยี่สิบห้าอ๋อยี่สิบห้าปีพอดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ ปียี่สิบห้าปีคิดดูว่าอยู่นี้เท่าไหร่แล้ว
แล้วยี่สิบห้าปีนี่จะมีมีจัดการมีจัดงานใหญ่ไหมครับเนี่ยถ้ายี่สิบห้าปีผมว่าส่วนมากเขาจะจัดงานกันมีหรือว่า
ก็ก็ต้องต้องขอความร่วมมือเนาะ
ทาง ยังยังคิดต้องต้องหารือ
<laughs> เพราะหนึ่งปัจจัยด้วยเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่าบอกพี่พึ่งไว้นะบอกว่าอยากจะสร้างที่เป็นเรือนไทยจริงๆเพราะว่าเราตั้งชื่อว่าเรือนไทยพุ่มพวงแต่เรายังไม่มีเรือนไทยสักหลังเลยแต่รู้สึกว่าจะซื้อมาหลังหนึ่งอยู่แถวๆเนี้ย
<laughs> อ๋อ
เอ่อหลังเล็กๆนะแต่แต่ไปที่ไหนเขาก็ยังบอกว่าเรายังติดค้างอยู่นะเพราะเราพูดไว้ไงฮะว่าอยากให้มีเรือนไทยของพุ่มพวงจริง
อันนี้ที่เห็นด้านหลังนี่มีรูปพระเทพอยู่อันนี้คือคือคุณแม่ของพี่พุ่มพวง
ๆคุณแม่ค่ะ คุณแม่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้
ก็ ตอนนั้นแม่ไปรับรับเกียรติบัตรแทนพี่พึ่งนี่แหละ
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็ ที่ที่เป็นปาฏิหาริย์ที่ทำไมถึงพุ่มพวงดังเนี่ยค่ะ เนี่ย ก่อนที่พี่พึ่งเสียชีวิตถ่ายรูปนี้ไว้จะไม่มีรูปนิ้วมือเห็นไหมคะ
อ่าเป็นรูปมือ
ไม่มีนิ้วรูปนิ้วมือก็ออกก่อนมาแต่เสร็จแล้วพอพอพอดังที่ทับกระดานได้ปีแรกแล้วพี่ชายไปขายรูปอยู่นั่นแล้วแฟนเพลงก็บอกว่าเอ้า เอ่อมาเยี่ยมบรรชมเนี่ยทำไมถึงไม่มีอะไรไปติดไม้ติดมือพี่ชายก็เลยไปเอารูปมารูปที่มีอยู่เนี่ยไปล้างแล้วก็เอามา ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยค่ะ
อืม
รูปแรกไม่มีนะคะพอรูปที่สองเนี่ยมันติดมาอย่างนี้เลย
อืม
เนี่ยตอนเหมือนที่เขานอน
เป็นรูปนิ้วมือนะ
ค่ะเนี่ยเป็นนอนอย่างเงี้ยแล้วก็นิ้วเขียวๆใช่ตอนเนี้ยตอนที่นอนอย่างเงี้ยค่ะเขียวๆอย่างเงี้ย
อันนี้คือแสดงว่าอันนี้มือของพี่พุ่มพวง อ๋อ อ๋อนอนแบบว่า
เออ
อยู่อ๋อ
นั่นแหละ แล้วแล้วพี่ชายก็ไปบอกเอ้าเออเจ้าของร้านรูปเนาะคุณทำหรือเปล่าโอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็มาจุดธูปขอเข้ามาอะไรเงี้ย นะรูปนี้เกิดขึ้นก็เลยดัง แฟนเพลงก็มาขอนู่นนี่นั่นเขาก็เห็นกันค่ะเห็นตรงนู้นเห็นตรงนี้เห็นเป็นภาพที่เขาได้โชคได้ลาภอะไร
อืม
เนี่ยค่ะเขาก็มาแก้บนบางคนก็บนทองคนก็เสื้อผ้าบางคนก็รองเท้าลิปสติกเยอะแยะมากมาย แล้วแต่เขาจะบนกัน แต่ไม่ใช่ขอเรื่องหวยอย่างเดียวนะคะ บางคนเด็กอยากสอบได้บางคนเด็กร้องเพลงอยากจะให้ได้ชนะอะไรเงี้ยเขาก็ขอเป็นแรงบันดาลใจแล้วเขาก็มาบางคนก็บนขอมาร้องเพลงให้แม่พึ่งฟังอย่างนี้ก็มีค่ะ
อืม
เยอะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของเด็ก ค่ะ
พี่อยากไปเพิ่มนะครับ
มีเพิ่มไหมคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะที่ว่าน้องสาวทำพระขุนแผนพายแม่พุ่มพวงรุ่นแรกที่วัดทับกระดานเนี่ยค่ะก็เป็นรุ่นนี้
อืม
เออตอนที่แม่แม่เล็กทองพุ่มพวงตอนนั้นอยู่ที่ไหน
อยู่ชัยนาทค่ะ
เห็น เออเห็นแม่เล็กบอกว่าอยู่ที่ชัยนาท
ค่ะ
คลอดที่ไหนครับ
ก็ที่ชัยนาทนั่นแหละค่ะ
ก็คลอดที่
อะไรนะเอ่อหมู่บ้านหนองไข่เน่า
คือ หนองไข่เน่า
ค่ะ
ที่จังหวัดชัยนาท
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณ
ค่ะโอ้กว่าจะไปสุพรรณนี่ย้ายไปอีกหลายที่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะเพราะว่าไปเกิดจันจวงอยู่เมืองกาญไปเกิด
เห็นว่าไปอยู่ที่ เพชรบูรณ์ด้วยใช่ไหม
ดวงใจดวงจันทร์นี่อยู่เพชรบูรณ์
อ๋อ
นะคะก็คือเยอะอ่ะนี่ก็นี่ก็เป็นคนที่ไม่ได้เกิดที่สุพรรณหรือว่ากำแพง
ครับ
เกิดที่สิงห์บุรีนครไปทางโน้นนะคะ
โอ้หลายจังหวัดจังนะ
อ๋อย้ายเยอะ
ค่ะก็ก็เขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อหาบหนึ่งกับลูกๆเดินตามกันไปอย่างเงี้ย
อ๋อหาบลูกด้วยนะ
บางทีที่นอน ค่ะบางทีก็ไม่มีนะไอ้บ้านพักไม่มีอะไรเป็นนอนใต้ร่มพุทราตกลงมาตื่นเช้ามาไม่ต้องไปหาพุทราที่ไหนอยู่หลังมุ้ง
อืมแต่
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเป็นนาปีเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าพูดถึงเมื่อก่อนก็ครอบครัวค่อนข้างฐาน
แล้ว แต่
นะ
ลูกเยอะฮะลูกเยอะครับ
ลูกเยอะเนาะสิบสองคน
ลูกเยอะและอีกอย่างหนึ่งตอนเข้าไปในวงการอ่ะสิบเอ็ดปีที่ไปอยู่กับพ่อไวยพจน์
ค่ะไม่ใช่สิบเอ็ดปีคืออายุสิบเอ็ดปีค่ะใช่
เพชรสุพรรณ อายุสิบเอ็ดปีครับครับ เข้าเข้าไปอย่างไรครับ
ก็พี่พึ่งกับพี่ชายคนคนที่สามเนาะพี่อำนาจจิตหานนะคะ
อืม
ก็ชอบร้องเพลงเพราะพี่พึ่งเป็นคนชอบร้องเพลงแล้วก็กล่อมน้องร้องเพลงตอนเด็กๆคือนอนมุ้งเดียวกันหมดก็จะร้องเพลงกล่อมกันไปแล้วเขาก็จะมีความเขาเรียกอะไรอ่ะอัจฉริยะเรื่องนี้อยู่แล้วใครจ้างเขาร้องเพลงบาทสองบาทเขาร้องหมด
อ๋อ
อ่าขึ้นอ่าไปอยู่ตามแคมป์คนงานตัดอ้อยอย่างเงี้ยเขาก็จุดอ่าตะเกียงเจ้าพายุแล้วก็ให้พี่พึ่งยืนแล้วก็ให้ร้องเพลงแล้วก็ร้อง
อ่า เพลงอะไรก็ได้
เพลงส่วนใหญ่แกจะร้องของแม่ขวัญจิตกับของแม่อ่าของศรี
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเขาว่าพี่พึ่งนี่ไม่ได้เรียนหนังสือเลย
ไม่ได้เรียนค่ะก็
แล้วจำได้อย่างไรครับเนี่ยจำเนื้อเพลงจำบทเพลงจำอะไรได้ไง
ใช้ในการที่เราร้องและเขาก็จำ
อืม
อ่าอย่างนักจัดรายการเขาก็ร้องใส่ม้วนเทปมาเขาก็จะกรอไปกรอมาไม่เกินสองสามรอบเขาก็ได้แล้วค่ะ
เลอ
ค่ะแล้วเขาจะอัจฉริยะมากคืออะไรไหมคะเพราะว่านักแต่งเพลงเสียงเป็นผู้ชายแต่การเขาร้องเพลงเขาเอื้อนเขาอะไรเนี่ยมันเป็นอัจฉริยะมาก
มันก็พี่พึ่งเขาแต่งโดยธรรมชาตินะเขาร้องยังไงเขาสไตล์สไตล์
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็การเต้นการอะไรนี่เกิดจากเขาเขาทำของเขาเอง
อืม
ค่ะไม่ได้ไปการไม่มีการไปเรียนอะไรงี้ไม่มีนะคะไม่มีเพราะว่าพ่อจะเป็นเอ่อเป็นกลองนะเคาะให้เวลาพี่พึ่งพอน้องหลับหมดแล้วพ่อก็จะเคาะจังหวะแล้วก็ประกวดร้องเพลงอยู่สุพรรณไปประกวดกาญจนบุรีได้ทองพี่ชายได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งที่สองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอ
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่ชายกระเด็นเข้าไปอยู่ดวงอนุชา ไปเป็นนักร้องไปเงี้ยทะเลาะกับพ่อเนาะก็หนีเข้ากรุงเทพไปเลยไปต่อยมวยมั่งอะไรมั่งแล้วก็ไปอยู่กับวงเสร็จแล้ว ก็มาพาน้องสาวไปพี่พึ่งก็ไป แต่ พ่อเขาจะเป็นคนแบบว่าอยากจะให้ลูกมาได้เล่นที่ที่ที่ดอนตำลึงเนาะเสร็จแล้ววงเขาไม่มา พ่อก็เลยไปดึงลูกกลับมาหมดเลย
อืม
โมโห
อืม
ค่ะเสร็จแล้วก็เลยพ่อไอ้พจน์นะก็คือมาเล่นที่วัดทับกระดาน
อ๋อ
อ่านี่คือความเป็นมาเป็นไปพุ่มพวงไม่ได้เกิดที่ทับกระดานในชีวิตจริง ค่ะเกิดในการที่ว่าเอา
อืม
พ่อพ่อสำราญจิตหันนะคะเอาพุ่มพวงเนี่ยไปฝากกับพ่อไวยพจน์
อืม
ให้ไปเป็นนักร้องที่นั่น
อืม
นะคะ
แล้วก็ไปอยู่กับพ่อไวยพจน์นี่คงไม่ได้ร้องเพลงแล้วนะคงไปทำงานบ้าน
ใช่ ก็
อย่างนั้นมันเหมือนกับเสรีรุ่งสว่างร้องอะ
ค่ะก็ ก็จะมีเอ่อร้องเพลงบ้าง
อืม
แล้วก็นอนใต้เปน้อง
อืม
น้องเยี่ยวรถนะคะเขาเล่าให้ฟังนะน้องก็เยี่ยวรถเขาก็ร้องเพลงไปบ้างแล้วพลาก็จะไปร้องเพลงพอ วงดนตรีเล่นก็จะร้องเพลงด้วยแต่เขาก็จะเป็นคนช่างจำเนาะพอพอหางเครื่องเต้นกันเนี่ยเขาก็ร้องเพลงเสร็จเขาก็จะมายืนมอง
อืม อืม
อ่ามีวันหนึ่งหางเครื่องเขาขาด
อ๋อ
เขาก็เลยเอาชุดสวมขึ้นไปเป็นหางเครื่องอ่าเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นแบบนั้น
<laughs> เออ
เนี่ยค่ะ
แต่ที่พุ่มพวงที่ดังมากคือเขาแต่งตัวไม่เหมือนนักร้องทั่วไป
ค่ะ
แต่งตัวตามสบายสไตล์การร้องก็ตามสบายแต่ว่าอารมณ์เพลงเขาได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่นี่คือจุดจุดจุดหลักที่เขาดังขึ้นมา
ใช่ค่ะ
อืมและสำคัญที่สุดคือเขากตัญญูเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็คือเขา เขามีอะไรเนี่ยก็คือเขาจะให้พ่อแม่กินก่อนตอนที่ตอนที่เป็นเด็กๆที่อยู่ด้วยกันมานะคะ
อืม
พ่อแม่จะกินข้าวทีหลัง เขาจะให้น้องๆพี่ๆกินข้าวก่อนเขาก็จะเอาแกงเนี่ยซ่อนไว้ ให้พ่อแม่กินอะไรเงี้ยอ่า
อืม ถ้าอยู่ถึงวันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เอ่อเกิดสองพันห้าร้อยเกิด เอ่อ วันที่สี่วันที่สี่ สิงหาสองพันห้าร้อยสี่
อ๋อ
นะคะ
ก็ห้าสิบ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกแล้ว
ค่ะห้าสิบหกปีนี้
อืมแล้วลูกเพชรก็มาเยี่ยมบ้างไหม
ก็มาค่ะแต่ส่วนใหญ่มาที่นี่มาไม่เยอะประมาณครั้งสองครั้งแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปเจอกับแม่คุณที่กรุงเทพ
แล้ว อ๋อแล้วก็คุณ คุณไกรสอนก็
ค่ะนั่นแหละก็จะเจอกันที่กรุงเทพ
ไปเจอกันที่นั่น แล้วก็สามคนยังร้องเพลงอยู่ไหมจันจวงสลัก
เอ่อก็ยังร้องจันจวงสลักกิจยังร้องอยู่แต่ว่าดวงใจเนี่ยกลับมาเป็นแม่บ้านเฉยๆค่ะแต่อาจจะลุกมาร้องเพลงอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ
อ๋อ อ๋อแล้วแนวพุ่มพวงแหละใช่ไหม
ค่ะก็แนวเขาแหละค่ะ
นี่ครับ ผมเจออันนี้
ค่ะ
ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วชื่อนางลำพึงนี่คือชื่อ
ชื่อจริงนามสกุลจริงค่ะ
ชื่อจริงนามสกุลจริงนี่
ค่ะ
ผม
พุ่มพวงดวงจันทร์คือเป็นนามแฝงของเป็นการนักเป็นเป็นนักร้อง
มาเจอ ชื่อเดิม
ลำพึงจิตฮะ
ชื่อในบัตรแบบบัตรประชาชนพี่ต้อยครับไม่ไม่หวงไม่ห้าม
ค่ะ ไม่ห่วงค่ะ
ใครเข้ามาก็ได้
ค่ะทำมาก็ได้เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่เปิดอยู่แล้ว
อ๋อ อืมครับอืม
แล้วกระดูกนี่ไม่มีแนวที่จะเอาไปทำอะไรใช่ไหมไว้อย่างนี้
ค่ะไม่มีค่ะ
แล้วหุ่นหุ่นนี่จะปั้นใหม่ไหมเรื่อย
ก็ ไม่คิดว่าจะปั้นใหม่นะคะตอนนี้แต่
ๆอาจจะยังไม่ค่อยเหมือน
ค่ะยังไม่ค่อยเหมือนแต่ถ้า
มีเรือนไทย
คนไหนเออมีเรือนไทยขึ้นมาสวยๆหรือว่า เออมีมีมีปัจจัยที่พร้อมที่จะปั้นก็อยากปั้นใหม่นะ
อืม
ให้ให้ดูดี
อืม
ให้เหมือนจริง
น่าจะมีชีวประวัติของพุ่มพวงให้เขาอ่านเนาะ
ๆค่ะ
ติดตามแบบนี้
ค่ะ
เพราะเด็กรุ่นหลังไม่รู้แหละแต่
ใช่
ใช่
ก่อนหน้าม
ก็คือ
ีเพลงขายอะไรต่างๆเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นราชินีเพลงลูกทุ่งของประเทศเนาะ
ค่ะ มีค่ะหนูเคยทำเป็นหนังสือเป็นเล่มๆอยู่แต่ทีเนี้ยตรงนี้เราทำไว้มันเป็นโค้งไปแล้วมันการจะทำเขียนอะไรมันก็เลยลำบาก
บางทีมันอาจจะ
เออคือเหมือนกับว่า
ต้องต้องทำใหม่
กันแดดกันฝนได้บ้างนะฝน
ค่ะค่ะอันนี้มันกันฝนไม่ได้เลย
อ่า
ตอนที่เราทำเราก็คิดไม่ทันแล้วก็ไม่ได้ปรึกษาใครก็คือทำทำเลยอย่างนี้ อันนี้ก็อยากให้ อยากอยากมีแปลนอะไรเงี้ยค่ะมีแบบมีแปลนเพราะหนูก็เรียนแค่ป สี่
อืม แล้วตอนนี้ครอบครัวยังอยู่กันกี่ครอบครัวฮะ
ตอนนี้หนู หนึ่งครอบครัวนะคะแล้วก็มีน้องชายแล้วก็มีพี่ชาย เท่ากับตอนนี้อยู่ที่นี่สามคน
สามคนจากลูกสิบสองคนนี่เหลือกี่คนนะ
เจ็ดคนค่ะ
เหลือเจ็ดตายไปห้า
ค่ะ
อ๋อแล้วเจ็ดนี่อยู่ที่นี่สาม
ใช่ค่ะ
ไอ้สี่คนก็ไปเนี่ยนะที่ว่า
ค่ะอยู่กรุงเทพ
ก็มีครอบมีครัวหมดแล้ว
ค่ะหมดแล้ว
ก็ไม่ได้เจริญรอยตามเรื่องนักร้องเท่าไหร่นะ
ก็มีก็มีค่ะมีสองคนที่ยังอัดแผ่นเสียงอยู่
เป็นข้าราชการเป็น
ไม่มีค่ะเพราะเรียนอ่าสูงสุดคือแค่ม
ไม่มีเลย
หกเนี่ย
อ๋อ อืมน่าสนใจตรงนี้นะก็ยืนยันกับ ท่านผู้ชมทางบ้านว่า
ค่ะ
ที่นี่คือที่ ที่พุ่มพวงดวงจันทร์ได้เติบนะเกิดแล้วได้เติบได้เติบโตไม่ใช่เกิดนะ
ค่ะ
เติบโตแล้วก็ส่วนใหญ่ชีวิตก็ใช้อยู่ที่นี่ตลอด
ค่ะ
แล้วก็เป็นคำสั่งครั้งสุดท้ายว่าที่เป็นแปลงนี้ห้ามขายให้พวกเราตายกันอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นตรงนี้น่า
ค่ะ ใช่
น่าจะคิดนะท่านผอนะจะทำอย่างไรกันดี
ใช่เพราะที่นี่อาจอาจจะพัฒนาในเรื่องของเป็นเป็น เป็นศูนย์หรือว่าอาจจะเป็น ที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่
อ่าฮะ
หรืออาจจะเป็นแบบ ที่ที่แบบว่าเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น ของ
ปูชนี
ผู้ผู้มีความสำคัญต่อประเทศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีลูกทุ่งของประเทศเนี่ยถ้าพูดถึงราชินีลูกทุ่งเนาะเราต้องพูดถึงพุ่มพวงดวงจันทร์เลยใช่เพราะที่เนี่ยน่าจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้หรือว่า
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องพุ่มพวงดวงจันทร์ใช่ เพราะว่า ค่ะ
ท่าน
พัฒนาเป็น
ท่านผอคิดไหมว่าถ้าตรงนี้ได้จัด
ครับ
หลักฐานอย่างประจักษ์เลยว่าทางพุ่มพวงดวงจันทร์มันอยู่ที่นี่กันเยอะนะฮะอยู่อยู่ที่นี่นานเนี่ย
ใช่ ครับ
ผมคิดว่าแฟนเพลงเนี่ยคงจะมาไม่ขาดสายแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย จะตามมาเยอะ
ผมต้องได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงบ้าง
อย่างเยอะเยอะมาก
ค่ะ
แล้วเราก็ ถ่ายทอดพุ่มพวงไปเรื่อยๆนะมี
ครับ
ค่ะ
การประกวดตั้งแต่รุ่นนั้นรุ่นนั้นรุ่นนั้นลงมาเรื่อยๆ
อ่าดีค่ะดีค่ะเนี่ย
แล้วก็มันก็มีแนวเสียงพุ่มพวงก็ไม่มีวันตาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ใช่ และอย่างเป็นวัฒนธรรมของคนไทยเนาะอย่างเพลงลูกทุ่งไม่ไม่อยากให้ให้ขาดหายไปเนาะเพราะเด็กรุ่นใหม่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยได้ร้องเพลงลูกทุ่งจะน้อยเนี่ยค่ะก็อยากให้สืบสานตรงนี้ไว้
อืม
ผมพูดถึงเส้นทางการเข้ามาก็ไม่ได้ลำบากไม่ได้
ก็ก็ไม่ยากค่ะ
ไม่ไม่
ยากนะ
ไม่ยาก
ไม่ไม่
เข้ามาทางอำเภอคลองลานก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
กลางกลางคืน
ค่ะ
ถนนก็
กลางคืนเย็นไหม
เย็นค่ะ
เออผมว่าเนี่ยกลางคืนน่านะน่าจะ
สงบ
น่าจะพามาตอนเย็นๆนะนะมามาฟังมาอะไรยังไงน่าคิดน่าทำ
ค่ะ ค่ะ
น่าทำมากๆเลยแต่มันเพื่อ
เพราะว่าพี่พึ่งตอนที่แกมาสั่งนะคือแกป่วยท้องแกใหญ่มากแล้วนะ
อืม
แกแกมาโดยที่ว่าไม่เจอแม่แล้วแกก็มาสั่งไว้กับพี่ชายบอกว่าที่แปลงเนี้ยไม่ให้คือให้ทุกคนเก็บไว้
ที่นี่มีสัญลักษณ์หรือมีอะไรที่แบบว่าที่พี่พุ่มพวงก็ทำไว้บ้างไหมอย่างปลูกต้นไม้ต้นไหนไหมหรือว่าทำอะไรไว้ไหมที่เป็นสัญลักษณ์ของพี่เขามีไหม
ตอนตอนนั้นเป็นที่เปล่าๆเป็นที่เปล่าๆยังไม่ได้เข้ามาอยู่กันเลย
ที่เปล่าๆอ๋อยังยังไม่ยังไม่ ทำอะไรเป็นสิ่งก่อสร้างเท่าไหร่
อ่า ตอนตอนที่แม่มาตอนนั้นว่าพุ่มพวงดังแล้วก็แม่ก็ไปปลูกบ้านอยู่ตรงโน้นหันหน้าไปทางโน้นเนาะแต่พอมีหุ่นนี้แล้วถึงได้หันหน้ามาทางนี้อ่า
อืม ตอนที่ปลูกบ้านแล้วเนี่ยพี่พุ่มพวงเคยเคยมามาที่นี่เคยมาพักไหมฮะ
มาค่ะมาค่ะ มามามาแต่ไม่พัก
มาพักก็มานอน อ๋อมาไม่พัก
ก็คือมาก็คือมาร้องเพลงที่ที่กำแพงเราเขาเรียกอะไรนะโรงหนัง
มา
ลองหนัง
มืดประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มแกก็ถึงจะไป
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
เอ่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าพุ่มพวงไม่ได้เกิดที่สุพรรณ
ค่ะ
เกิดที่จังหวัดชัยนาท
ค่ะ
โดยเกิดที่หมู่บ้านหนองไข่เน่า
ค่ะ
ครับอำเภออะไรฮะ
อำเภอนะ
อำเภอเมืองหรือว่า
ไม่ใช่ค่ะ
หันคา
หันคาอำเภอหันคา
จังหวัดชัยนาท
จังหวัดชัยนาท
ครับเมื่อสี่เมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับเรียนถามท่านผู้อำนวยการว่าจากการที่ได้มาเยี่ยมชมที่เรือนไทยพุ่มพวงดวงจันทร์หรือว่าอนุสรณ์สถานเรือนไทยพุ่มพวงดวงจันทร์ท่านผอ.คิดว่าจะนำไปต่อยอดยังไงหรือว่าคิดยังไงครับ
เนื่องจากที่นี่เป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นที่บ้านอาจจะเป็นบ้านเดิมบ้านเก่าของพี่พุ่มพวงนะครับ
ครับ
แล้วประกอบกับมาแหล่งตรงแหล่งตรงเนี้ยผมมองว่า
ครับ
น่าจะพัฒนาได้เพราะเนื่องจากเท่าเท่าที่ท่านเห็นนะฮะ
ครับ
มันเป็นพืชสวนไร่นาเนี่ยเยอะเป็น
ครับ
ถามว่าถ้าจริงๆแล้วถ้าพัฒนาเนี่ยพัฒนาไปในเรื่องของศูนย์เกษตรการเรียนรู้น่าจะเหมาะนะฮะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
เพราะเนื่องจากที่นี่เท่าที่เราณปีเรายืนตรงนี้อากาศค่อนข้างเย็นเนื่องจากตอนนี้เดือนมกราคมแล้วเป็นเดือนหน้าแล้ง
ครับ ครับ
ซึ่งจริงอากาศต้องร้อนแล้วแต่เนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นถ้าเราพัฒนาตรงนี้เป็นศูนย์ในเรื่องของการศูนย์การเรียนรู้เชิงเกษตรพอเพียงอะไรเงี้ยแทนที่คนจะมาจะมาไหว้หรือจะจะมาปุ๊บมาแล้วคือทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวอยู่ได้นาน
ค่ะใช่ ค่ะ
ครับ
ทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีกิจกรรมทำที่นี่บ้างนอกจากว่ามาไหว้ปุ๊บละไม่รู้ทำอะไรกลับไป อ่าเดินชมสวนแต่ถ้าพัฒนาได้ปุ๊บอาจจะเดินชมสวนเดินชมเกษตรกรรมหรือไอ้กิจกรรมเกษตรที่ที่นี่ได้ได้พัฒนาขึ้น
ค่ะ
อันนี้ผมมองว่าน่าจะน่าจะต่อยอดได้ในอนาคตนะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากพี่ต้อยไว้ไว้ไว้พัฒนากัน
ครับ
ถ้าจะให้ททช่วยสนับสนุนหรือว่าประชาสัมพันธ์อะไรยินดีเพราะเนื่องจากททก็อยากจะได้แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเพื่อดึงนักท่องเที่ยวจากข้างนอกเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ทางท่านนายกวิชาครับ
ครับวันนี้เป็นเรื่องที่ดีใจมากนะครับ อยู่กำแพงเพชรมานาน
ครับ
ไม่รู้สิ่งดีๆที่อยู่ในกำแพงเพชรเลยท่านทั้งเป็นนายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือ
ครับ
อืม
นะครับ ท่านผอได้พูดเนี่ยเป็นอะไรที่นำร่องจุดประกายนะครับ แต่ผมถามคำถามท่านท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่า
ครับ
มีใครไม่รู้จักพุ่มพวงดวงจันทร์บ้างครับ
ครับ
และพุ่มพวงดวงจันทร์จริงๆใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
ฮะ
นะครับ เพราะในการท่องเที่ยวจะเกิดขึ้นได้ต้องเกิดจากการเล่าเล่าเรื่อง
ครับ
ให้ให้พี่ต้อยเนี่ยให้น้องต้อยเนี่ยไม่ใช่พี่ต้อย
ค่ะ
ครับ
เราไปเล่าให้ฟังว่าพุ่มพวงมาทำอะไรที่นี่อย่างไรแบบไหนชีวิตอยู่อย่างไรนะครับ เป็นที่น่าน่าชื่นชมแล้วก็น่าจะยินดีกับครอบครัวเขาแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ให้ลืมเลือนจากการ
ค่ะ
การที่เราหายที่พุ่มพวงได้สิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ให้ไปมีการประกวดร้องเพลงหรือจัดกิจกรรมอะไรต่างๆตั้งแต่ทุกๆทุกวัย
อืมครับ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วัยเด็กวัยผู้ใหญ่ไปเลยนะแล้วก็ตรงนี้ยืนยันว่ากลางคืนน่ามาพักผ่อน
ค่ะ ค่ะ
น่าเที่ยวน่าจะมีอะไรที่เป็นเวทีเล็กๆร้องเพลงกันไม่ต้องประกวดก็ได้แต่รำลึกถึงพุ่มพวง
ค่ะ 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 ค่ะ
ในฐานะที่เป็นภาคเอกชน องค์กรเอกชนในด้านการส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย ท่านนายกคิดว่าจะให้ความร่วมมือทางททท.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างครับ
คือเราถ้าททท.พร้อมพร้อมที่จะสนับสนุนแหล่งตรงนี้นะครับ เราก็พร้อมที่จะนำนักท่องเที่ยวมาเลยครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเอ่ยถึงพุ่มพวงดวงจันทร์ไม่ว่าช็อตไหนฮะ
ครับ ครับ
เช้าสายบ่ายเย็นได้หมดนะครับเรื่องกิจกรรม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เราแต่ว่าอยากจะเสริมแต่งอีกหลายๆเรื่องแต่ผมเชื่อว่าผอ.ท่านทำท่านมีความรู้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเรื่องการตกแต่งสถานที่
ค่ะ
ภูมิทัศน์ประวัตินะครับแล้วก็สิ่งอะไรต่างๆที่ในช่วงช่วงที่ชีวิตพุ่มพวงมีชีวิตอยู่เนี่ยที่จะต้องมานำเล่านำมานำนำเสนอนะครับง่ายๆอย่างที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับท่านเติ้งเฉียวผิงหรืออะไรที่นักร้อง
ใช่ครับ
อ่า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 ใช่
อ๋อใช่ครับ
ที่ไปนอนตายในโรงแรม
ครับ
แค่นั้นก็ขึ้นไปดูกัน
อืม
ไม่ไม่จบไม่สิ้น
อืม
นะครับ
ฮะ ท่านผู้อำนวยการครับ
ครับ
อยากฝากอะไรถึงคนกำแพงเพชร
เมื่อสักครู่เนี่ยผมได้คุยกับพี่ต้อยในเบื้องในในในหลังกล้องกันเมื่อสักครู่นะครับเพราะว่า
อ่า
พี่พุ่มพวงเนี่ยหลังจากที่มีชื่อเสียงแล้วนะครับ
ครับ
ยังได้กลับมาที่บ้าน
ค่ะ
อืม
ยังได้กลับมาทำอาหารยังได้กลับมาทำกิจกรรมร่วมกับพี่น้องที่นี่เกือบทุกปีใช่ไหมครับพี่ต้อยครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าถ้านักท่อง
ปีงหลายครั้งค่ะ
อย่างปีหนึ่งหลายครั้งด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าถ้านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเนี่ยอาจจะได้กลิ่นไอของพี่พุ่มพวงที่อาจจะเดินเดินอยู่แถวนี้ผมมองว่าแบบว่าอย่างน้อยได้สัมผัสสิ่งที่พี่พุ่มพวงได้ได้มาบุกเบิกไว้
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเขาเรียกเป็น
ค่ะ
story ง่ายๆ หรือว่าจะเป็นที่แบบว่าแฟนเพลง ผมว่าหลายท่านก็คงอยากจะมาที่นี่เพื่อรำลึกถึงพุ่มพวงว่านี่พี่พุ่มพวงเคยมาทำที่นี่นะ
ค่ะ
เคยทำครัวตรงนี้นะ เคยมาเดินตรงนี้เคยมาตรงนี้
ค่ะ
เพราะว่านี่สำคัญครับ
อาจจะมีการตามรอยพุ่มพวงดวงจันทร์อ่า
ตามรอยพุ่มพวงนั่นแหละครับนั่นนะฮะตามรอย
ก็ เรื่องจริงด้วยนะคะเพราะว่าช่วงที่มีหุ่นมาใหม่ๆนะคะ
ครับ
ครับ
เอ่อประมาณสักตีสองเนี่ยหมาจะหอนออกไปเลย
อ่า
อ่า
อ่านั่นแหละเขาว่าเอ้าไปแล้วไปร้องเพลงอะไรเงี้ย
ครับ
ว่า
ท่านนายกการท่องเที่ยวครับ
ครับ
เอ่อบ้านเรือนไทยของพุ่มพวงห่างจากตัวเมืองมากไหมครับ
เอ่อจากกำแพงเพชรมาคลองไม้ลายคลองไม้ลายมานี่สิบเก้ากิโลแล้วจากคลองไม้ลายมาไอจากกำแพงเพชรมาคลองไม้ลายกี่กิโลไม่แน่ใจค่ะประมาณยี่สิบกว่าโลประมาณนี้
ดูระยะทางน่าจะประมาณไม่เกินสามสิบโลนะจากจากเส้นหลักมาจาก
ประมาณนี้ค่ะค่ะ เพราะว่าแยกจากป้อมตำรวจคออ่ามอมาค่ามาเนี่ยก็แค่สองกิโล
ใช่ สองกิโล
ค่ะ
ครับ
ก็ห่างจากถนนไม่ไม่ไกล
ไม่ไกลค่ะ
ไม่ไกลทางทางเดินทางมาสะดวกครับผมที่ผมมาแล้วก็โอเคสะดวก
ครับ
ผม
ไม่ไม่ยาก
ผมคิดว่าอย่างนี้ท่านผอจุดถ้าเราจะเริ่มกันจริงๆตรงนี้นะฮะตอนนี้เราเรียกร้องไอ้เรียกอะไรความสนใจมาสู่สู่ประชาชนคนกำแพงเพชรเนี่ยท่านอุดมวราหะท่านนายกนักศึกษาสมาคมนักศึกษามวลชนไทยเนี่ยนะฮะท่านมีเครือข่ายวิทยุเราน่าจะจัดประกวดแนวเสียงพุ่มพวงเอาซะก่อน
อืม
ใช่ใช่
และให้รู้จักว่าพุ่มพวงดวงจันทร์เคยอยู่ที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ให้คุณต้อยขึ้นไปเล่า
ค่ะ
นะครับแล้วมาเล่าสู่กันฟังนะครับหลังหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อตรงนี้ตัดติดแล้วค่อยๆพัฒนาไปสุดท้ายเนี่ยเราก็อาจจะได้เรือนไทยพุ่มพวงขึ้นมา
ค่ะ
นะครับเพราะให้สมเขาสมที่เขาอยากได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มันก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ถาวรและยั่งยืน
ค่ะ
และพี่น้องของพุ่มพวงก็ยังมีตัวมีตนมีชีวิตอยู่ก็สามารถประกอบอาชีพตรงนี้เพื่อส่งเสริมให้สถานที่อย่างนี้เป็นสถานที่ไม่ต้องขายไป
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเบตตามเจตนาของพี่พุ่มพวงเขา
ค่ะ
นะครับให้อยู่ตลอดการชั่วกับลูกชั่วหลานของเรานะฮะ
ใช่ค่ะโอ้ยพี่พึ่งพี่พึ่งสั่งเสียไว้อย่างนั้นจริงๆบอกว่าให้เป็นเรือนตายของทุกคนแต่ตอนเนี้ยเราก็มองบางคนน้องสาวบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไงจะย้ายหุ่นไปอยู่ใกล้ๆทางบ้างเพราะว่าคนไม่เข้ามา
อืม
ไม่ไม่ใช่มัน
เราก็บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกคนเราอะอยู่ที่ไหนถ้าคนเขาศรัทธาเขาไปจนถึงแหละ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้เขามีรถทุกคน
ครับอ่าคุณต้อยครับ
ค่ะ
วันนี้รู้สึกมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ประทับใจมากค่ะที่พี่อุดมวราหะแล้วก็ท่านผอนะคะแล้วก็ททท
ท่านวิชาจันเชื้อ
เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ให้ความสนใจกับกับครอบครัวของเราแล้วกับกับพี่พึ่งนะคะเพราะว่าพี่พึ่งเป็นอัจฉริยะบุคคลของประเทศชาติคนหนึ่งที่
ครับ ครับ
ที่ทำให้ประเทศชาติเรามีนักร้องที่เสียงดีแล้วไม่มีความรู้
ครับ
นะคะก็ขอขอบคุณทุกๆคน
ครับท้ายสุดครับท่านผอครับ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่นะครับ
ครับ
คือจริงๆไม่อยากใช้คำว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นเป็นเป็นสถานที่ที่ ที่น่ามามาเยี่ยมชมอ่าเป็นแหล่งการเรียนรู้อาจจะเป็นแหล่งการเรียนรู้ของ ถิ่น ที่เกิดของ ลูกทุ่ง ยอดนิยมสมัยก่อนก็เป็นราชินีลูกทุ่งของบ้านเรานะครับขอฝากไว้ตรงนี้ดีกว่าครับผม
ครับท่านวิชาฮะ
ครับก็ฝากไว้ว่าตรงนี้เราคนกำแพงเพชรเนี่ยได้โอกาสแล้ว ที่จะต้องนะครับอย่างที่ผมบอกว่าจะต้องให้ระลึกถึงพุ่มพวงดวงจันทร์ให้ได้ไวที่สุดนะครับ ก็ฝากท่านอุดมวราหะนะครับจัดรายการวิทยุรับสมัครแล้วครับทางสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชรจะเป็นเจ้าภาพรางวัลเองครับ
ครับมา
โอ้ขอบคุณค่
จัดเมื่อไหร่ก็จัดครับ
ครับครับ
ะโอ้เยี่ยมมาก
อ่าทางสื่อมวลชนนะเดี๋ยวอยากจะฟังเสียงของท่าน อ่าสื่อมวลชนที่ติดตามข่าวนี้มาตลอดเลยนะฮะก็คือ ฝ่ายสื่อสิ่งพิมพ์ของสมาคมนักสื่อสารมวลชนไทย เป็นไงบ้างฮะวันนี้
ครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ทั้งท่านผอททแล้วก็ท่าน นายกสมาคมการท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชรได้มาดู ของบ้านเรือนไทยของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับที่เป็นราชินีของ ผลงานเพลงของ ของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ผมก็ จะทำสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อที่จะผลักดันให้กับจังหวัดเราเนี่ยได้มีชื่อเสียงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเราด้วยครับ
ครับขอบขอบคุณครับ